สำนักงานเรานะครับสำนักงานสากลจังหวัดนครปฐมนะครับก็รวมเปิดกระปุกนะครับแต่ละคนนะครับมีได้เงินกันเท่าไหร่บ้างครับโอ้โหโอ้โหหลายคนนะครับนี่อีีอบ้านนะคะพร้อมนะครับมี่ี่นออนก็คกำลังงัดเลยอาจจะได้มากกว่านี้นะครับ คราวนี้เรามาดูสอบกระจอบ้านนะครับโอ้โหสอบกระจอันหลายย่านเลยโอ้โหสองหอบรักครับอ่าคนดีดีนะครับข้างหลังก็มีนะครับน้องบีน้องบีอ้๋อแท่งหวุ่ยน้องเ๊ปูเจ๊ปูว่างไง Bye. <music>